โอ้เรียบร้อย เอฟ ซี เอ้ย ไปละ เอฟ ซี ไปไหลละ กัดอยู่พุ่นละ ปล่อยคืนของพวกอ๋อสายไปแล้ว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 ครับ ไหลละละแล้ว ต้องรอให้มันกลืนสักพัก ไปแล้วครับพวก กระชากละ อืมอืม เรียบร้อยครับ เอฟ ซี เรียบร้อยอยู่วะ เรียบร้อยครับ เอฟ ซี เรียบร้อย ดี เอฟ ซี ครับ วันนี้หากินแนวใหม่ครับพอได้กินแรงนี่ค่ำละ ตกปลานะครับ ใส่เหลื่อมครับขั้นนั้นใส่เหยื่อสดเสือเขียด ลองเบิ่งปลาสูตรก่อนปลา ข้อ หากินซ้ำๆครับมาเก็บหมักพริก เลยเอาเบ็ดมานำ จะได้กินสำไรล่ะค่ำละ นี่ครับ จุดนี้ครับ เบิ่งเป็นตาเขาดีอยู่แต่ก็ตียาก เกือบเกือบเกือบนี่ ตั้งไฟสิเลย ไฟตาดนะ จุดนั้นนะจุดนั้นนะ เกือบเอา เป็นจุดที่ตียากเติบอยู่ ไปละ เอฟ ซี ไปไหลละ กัดอยู่พุ่นละ ปล่อยคืนของพวกอ๋อสายไปแล้ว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 ครับ ไหลละละแล้ว ต้องรอให้มันกลืนสักพัก ไปแล้วครับปู กระชากละ อืมอืม เรียบร้อยครับ เอฟ ซี เรียบร้อยอยู่บ่ เรียบร้อยครับ เอฟ ซี เรียบร้อย ตัวแรกครับ เรียบร้อยละ นี่ครับ เต็มปาก นี่ครับเรียบร้อย เขียดทำงาน สวยๆครับเนี่ย ตัวแรก สำคัญพอได้กิน จิ้มจิ้มคือกูคือกู ลูกสองไม่ติดได้รัง ได้จุ่มน้ำละ เกียดก็ยังบ่เป็นยังครับ ใส่ได้อีก เป็นสว่าง เกียดสด ขอตัวใหญ่กว่าเก่า ของไม้ธรรมชาติครับ ก่อนก็กินดีอยู่ ช่วงค่ำแบบนี้แหละ สุดยอดบ่ครับ มานั่นแหละมื้อนี้ พออีกสักตัวก็พอป่นแล้วล่ะบ่หวังว่าได้ต้มหรอก กัดมุมนี่สองสองเทื่อนะครับ กัดบ่ถือ กัดครับ เดี๋ยวที่ถูกตัว บ่โดน สามเทื่อแล้วครับกัดยังบ่ถูกอยู่ เอาแล้ว เด็กซี่กัดแล้วพูดครับ กัดแล้วกัดแล้ว เดี๋ยวดูว่าจะถือหรือเปล่าครับ ผมเช็คมันก็ สายขึ้น ที่บนไหลนะ สายสายติด ปล่อยครับค่าย โอ้ กัด มันมันเลย เทื่อที่สี่ละกัดอยู่แจนี่ กัดแล้วครับ เอฟ ซี กัดเรียบร้อย เดี๋ยวผมดูจะคืนหรือเปล่า โอ้ย ข่ายอีกแล้ว ข่ายเหยื่อเนี่ย โอ้ กัดขาขาขาด กัดทางขาเลย จอนะ กัดกินนะครับ เดี๋ยว ผมจะลองเปลี่ยนขั้นใหม่ ผมเอามาสองขั้น ลองใช้เหยื่อปลอมมึง ว่าตีแล้วมันกระชากเลยนะ ใช้เหยื่อปลอมมึงก่อน โอ้เรียบร้อยเด็ดเสียเลย กัดแล้วบัวติด โอ้ย ไม่ติดไม่ติด ตัวน้อยตัวน้อย กินยาก จะว่าวแล้ววัน เก็บแล้ว ไม่ติด เห็นป่ะครับกี่หัน ต้องขึ้นมาเลย ตัวมันน้อย เปลี่ยนเหยื่อแล้วครับ ตกปลาช่อนบ่ได้กิน ไปตัวเดียว ลองเดือมมึง โดนกระสูบแล้วครับ ตัวใหญ่ คักขนาด ตกปลาช่อนก็มีแต่ตัวน้อยๆครับ เอฟ ซี เอ้ย ได้หันมาเปลี่ยนเหยื่อเบิ่ง นี่ ลอง ตีเดือม ก็เห็นผลเลย อืม เจียมอ๋อ ว่าได้กินแรงเก่าหรอก ตีไปสองสามไม้เอง กินละ กระสูบกันน้าอยู่แถวนี้ คือว่าแต่ตะเว้นก็ค่ำแล้วครับมันต้องใส่แสงแดดได้จังหน่อย กินแล้วครับผู้ปลายสายผู้ นวลนวลอยู่ผู้ สำคัญถ้าบ่ได้ตัวนี้ก็คือกลับแล้วครับ เอฟ ซี ได้สองตัวพอดีพอได้ปิ้งกินแรง ผู้ปลายสายผู้ครับนวลนวลอยู่ผู้ ผู้ เขียดจากตัวใหญ่อยู่ แต่ปลาก็บ่ใหญ่แต่ลากแล้วผู้สายไปแล้วครับ ปล่อยสายก่อน ลองลองสักหน่อยครับตัวนี้ ปลายสายผู้ ปลาบ่ใหญ่เป็นเด้ ลองลอยมันกลืนก่อน ถ้าบ่ได้ตัวนี้ก็คือกลับแล้วครับมื้อนี้ค่ำละ ได้ปลากระสูบตัวหนึ่งเราปลา คอน้อยตัวหนึ่งก็ถือว่าพอได้กินแรง มาซ้ำค่ำ โดนๆก่อนเพราะว่าเผื่อมันจะกลืนนะครับตัวนี้ ปลายสายยังกระตุกอยู่ โอ้โห นะครับปุ๊ ปลายสายปุ๊ นวลๆอยู่ปลายหญ้า รอให้มันคืนสักพัก สุดยอดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หนุ่มทิพย์ด้วยนะครับผมคือเก่า เอาลองเบิ้งบัน ปลายสายคือเสียนั่นนะครับกระชากแห้งๆนะ โอ้ย บ่โดนครับ หัวปลาตัวน้อย นะครับ กัดเหยื่อแค่ถึงนี่บ่ถึงเบ็ด ไปกลับคำละ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับเด้อที่รับชมมื้อนี้โมมันปานใดแต่ก็พอได้กินนั่นละ คือเก่าเลยครับเด้อคือเก่า